แม่ อย่าเป็นอะไรนะคะ
คุณป้าคะ เราสงสัยว่าคุณป้ามีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะคะ
ค่ะ
ขอทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ
จ้ะ
เอาไฟเคสกับคนไข้ได้เลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอ่าหมอณัฐวุฒินะครับอ่าไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชบาจ้ะหมอ
ป้าชบานะครับอ่าหมอเป็นหมอโรคหัวใจนะครับก็อ่าเดี๋ยวหมอขอซักประวัติของคุณป้าหน่อยนะครับคุณป้าเป็นอะไรมานะครับวันนี้
พอดี ป้ามันเจ็บตื้อๆอะค่ะ
เจ็บหน้าอกนะครับเจ็บตั้งแต่กี่โมงแล้วครับคุณป้า
อืมๆคือตอนป้าหลังกินข้าวหมอป้ากินข้าวหลังกินข้าวเสร็จข้าวเช้านะแล้วหลังจากนั้นน่ะป้าก็ลุกนั่งมามานั่งดูทีวี
ครับ
แล้วก็รู้สึกแบบตื้อๆอะตรงตรงหน้าอกอะ
ครับผม
อืมแล้วแล้วหลังจากนั้นป้าก็เจ็บปวดฟันมากเลยเนี่ย
อืม
อืม
แล้วตอนนี้คุณป้ามีอาการหายใจหอบเหนื่อยอะไรไหมครับ
ไม่หมอ
ไม่มีนะครับคุณป้าชบาครับอ่าจากการที่หมอซักประวัติคุณป้านะครับร่วมกับดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยอาการของคุณป้านะครับเข้าได้กับภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ซึ่งภาวะนี้นะครับถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับภาวะเร่งด่วนที่ต้องเร่งรีบในการรักษานะครับซึ่งโรคตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากภาวะที่มีลิ่มเลือดนะครับไปอุดตันตรงบริเวณส่วนของอ่าหลอดเลือดหัวใจทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้ นะครับส่งผลทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วก็ถ้าสมมติว่ารักษาไม่ทันหรือการรักษาที่ล่าช้าจะส่งทำให้จะส่งผลทำให้เกิด กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยลุกลามมากยิ่งขึ้นและจะส่งผลเสียต่อโรคต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมปอดหัวใจเต้นผิดจังหวะและสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้
แล้วมันจะมีผลเสียอะไรมากไหมคะคุณหมอ
การให้ยาตัวนี้นะครับก็ข้อเสียถ้าเทียบกับประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับข้อเสียที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอาจจะมีเลือดออกในอวัยวะที่สำคัญอย่างเช่นมีเลือดออกในสมองซึ่งเกิดได้ประมาณน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเลือดออกในทางเดินอาหารเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ประมาณน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเทียบกับประโยชน์ที่จะได้รับแล้วเนี่ยถือว่า น่าจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียครับผมซึ่งระหว่างการให้ยาเนี่ยก็จะมีคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการ มอนิเตอร์ผู้ป่วยด้วยระหว่างการให้ยาครับ
เราไม่มีวิธีการรักษาอื่นแล้วใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่าคุณป้าชบามาเร็วนะครับภายในสามชั่วโมงถือว่ามีข้อบ่งชี้ในการให้ยาละลายลิ่มเลือดนั่นก็คือประโยชน์น่าจะดีกว่าข้อเสียนะครับแต่ว่าอย่างอย่างไรอย่างไรก็ตามนะครับก็คือว่ายาตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อห้ามสำหรับผู้ป่วยบางกลุ่มนะครับซึ่งหมอจะต้อง checklist คุณป้าก่อนว่ามีความเสี่ยงกับการให้ยาตัวนี้หรือเปล่า
อืมแม่
เอาไงดีแม่แม่ให้ไหม
แม่กลัวทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ให้ไม่ได้
แต่พูดถึงหมอเขาก็บอกว่าแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะ
ตกลงไหมแม่ แม่ยอมไหม
ก็แล้วแต่หนูไป
ตอนนี้ก็คงจะต้องยอมไปก่อนแหละ
ครับผม
อืมยังไงก็คงต้องให้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับก็คงก็คือเดี๋ยวเนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวหมอก็จะต้อง checklist ยาตัวนี้ก่อนที่จะให้คุณป้าชบาเนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยมีข้อห้าม ในในบางกรณีนะครับ
คุณหมอคะ มีใบให้ข้อห้ามในการให้ยาสเตรปโตไคเนสค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ อ่าคุณป้าชบาและญาตินะครับเดี๋ยวหมอจะขอซักประวัติถึงข้อห้ามในการให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับอ่าไม่ทราบว่าคุณป้าชบาเนี่ยเคยมีประวัติเลือดออกในสมองมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะประวัติแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวอัมพฤกษ์อัมพาตมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับอ่าเคยมีอาการเจ็บหน้าอกรุนแรงมาก่อนมีไหมครับ
ไม่เคยเป็นเลยค่ะนี่ครั้งแรกค่ะ
ไม่เคยเป็นเลยนะครับครั้งแรกนะครับ อ่าเคยมีเรื่องของประวัติเนื้องอกในสมองหรือว่าปวดศีรษะเรื้อรังมานานมีไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่มี
ยังไม่เคยมีนะครับเคยได้ยาละลายลิ่มเลือดมาก่อนมีไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะครับอ่าเคยมีเลือดออกในทางเดินอาหารหรือว่ามีเลือดออกผิดปกติ ตามตัวมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ เป็นโรคความดันโลหิตสูงชนิดที่ควบคุมไม่ได้เป็นไหมครับโรค
เป็นความดันแต่
ไม่ไม่มีค่ะเป็นความดันธรรมดาค่ะ
อ่าโอเคนะครับความความก็คือ
ไม่ไม่ถึงกับรุนแรงค่ะ
กินยา เราไม่ได้กินโอเคครับผมแล้วก็อ่าเคยมีประวัติอุบัติเหตุบริเวณใบหน้าแล้วก็ศีรษะภายในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยเนาะแม่เนาะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เคย
ครับ
ไม่เคยเลย
ซึ่งหมอเช็คแล้วนะครับคุณป้าชบาเนี่ยก็สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ นะครับ เท่าที่ดูแล้วไม่มีข้อห้ามในการให้
ค่ะ
นะครับ โอเคครับคุณพยาบาลครับเดี๋ยวช่วยเตรียมยาสเตรปโตไคเนส หนึ่งจุดห้า million unit drip ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ